สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่ที่หอโหวดนะครับ พาทุกท่านมาชมหอโหวดแล้วก็มาที่บึงพลาญชัยนะครับ นี่คือบริเวณของบึงพลาญชัยนะครับ ซึ่งเป็น แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจของชาวร้อยเอ็ดนะครับ ในวันหยุดแบบนี้นะครับ นักท่องเที่ยวหรือชาวร้อยเอ็ดหรือจังหวัดใกล้เคียงก็จะมาปั่นเรือนะครับ ปั่นเรือชมวิวนะครับ รับลมชมวิวบรรยากาศดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ และที่สำคัญนะครับที่บึงพลาญชัยตั้งอยู่แห่งนี้นะครับ ก็จะมีหอโหวตให้ขึ้นไปชมวิวตัวเมืองร้อยเอ็ดด้วยนะครับคุณผู้ชมนั่นแหละครับคือหอโหวตนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับคือหอโหวตนะครับ ซึ่งก็ สวยงามนะครับขึ้นไปชมวิวข้างบนได้ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นบึงพลาญชัยนะครับของ จังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดร้อยเอ็ดเขานะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรายงานจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ